สวัสดีครับ ก็มีข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง แต่มันก็เกิดขึ้นครับ เพราะเนื่องจากว่ามีแหล่งข่าวของทางรัสเซียครับได้มีการรายงาน ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน มีรถถังของทางยูเครนราวๆ สิบ คันครับพยายามเคลื่อนกำลังพลประชิดพรมแดนของทางรัสเซียในเขตของคาคีฟ โดยตามการรายงานของแหล่งข่าวของทางรัสเซียครับกองบัญชาการของทางยูเครนตัดสินใจส่งกองร้อยรถถังของทางยูเครนเข้าโจมตีบริเวณพรมแดนในเขตภูมิภาคคาคีฟติดกับภูมิภาคเบโกลอสของทางรัสเซียซึ่งการบุกทะลวงของทางยูเครนในครั้งนี้ครับถูกขัดขวางโดยกองทัพของทางรัสเซีย โดยเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นในเขตของพื้นที่กอฟทอฟกาซึ่งเป็นจุดตรวจชายแดนยูเครนรัสเซียซึ่งอยู่ในภูมิภาคคาคีฟโดยมีรถถังของทางยูเครนสิบคันมุ่งหน้าไปยังด่านตรวจและมีรายงานว่ามีการปะทะกันกับกองทัพของทางรัสเซียหลังจากการปะทะดังกล่าวครับหน่วยข่าวกรองของทางรัสเซียรายงานว่ารถถังของทางยูเครนแปดคันถูกทำลายและมีสองคันตัดสินใจถอนกำลังออกจากชายแดนที่ติดกับทางรัสเซียโดยเหตุการณ์ดังกล่าวกระทรวงกลาโหมของทางรัสเซียยังไม่มีการยืนยันออกมาที่แน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่โดยในเขตชายแดนของทางรัสเซียครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิภาคเบลโกรอดถูกโจมตีจากปืนใหญ่รวมถึงเฮลิคอปเตอร์ของทางยูเครนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วโดยเหตุการณ์นี้ครับต้องเรียกว่ามันเป็นการสวนกลับของทางยูเครนโดยพวกเขานะครับถูกทางรัสเซียเนี่ยบุกเข้ามาจะร่วมสองเดือนอยู่แล้วแต่การตัดสินใจเคลื่อนรถถังสิบคันบุกเข้าพรมแดนของทางรัสเซียนะครับมันก็เป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงจนเกินไปซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับก็เป็นทางรัสเซียที่รายงานออกมาซึ่งยังไม่แน่ชัดนะครับว่ายูเครนนั้นตัดสินใจส่งรถถังสิบคันจากเขตคาคีฟเนี่ยบุกพรมแดนของทางรัสเซียจริงหรือไม่นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ